แล้วก็ ตามัว มอมัวมัวอุ๊ยเขียนไปแล้วไหนตามัว อันนี้ อันนี้ตาตาม
อยากจะทำ เขียนสวยๆ
ตามัว แล้วก็
ตุ่มแตก
ตุ่ม
น้ำรั่ว
ตาอุ้มตุ่ม
น้ำรั่ว
โนอันนี้ใช่ไหม
ตลอดในไวเข้า อืม ไวไวอยากจะทำ เขียนสวยๆ
ตามัว
มัวใส่ไม่เอก มั่วกับมัว มันมีมัวกับมั่วต้องเอามัวมาใส่
อันนี้
มัวต้องใส่ไม้เอก
อันนี้ แล้ว
ไหนอ่านดู
มัว มัวเหรอกันเหรอ เล่นใกล้ๆกันก่อน จิ๊บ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  แล้ว
ไหนอ่านดู
มัว มัวเหรอ
ไป สำหรับคลิปนี้
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรอแป๊บรอ
ทำยังไม่เสร็จเลยสามนาทีไม่เสร็จเลยเพื่อนๆ
รอแป๊บนึงรอแป๊บนึงนะเพื่อนเพื่อนอย่าอ่านหนังสือให้ฟัง
ทำการบ้าน เอาไวๆ
อย่าอ่านหนังสือให้ฟังนะ จะได้อย่าอ่านนะ
ข้างบนแค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ
อย่าอ่านหนังสือให้ฟังอีกนะคะ แล้วก็
ตุ่มแตก
ตุ่ม
น้ำรั่ว
ตาอุ้มตุ่ม
น้ำรั่ว
โนอันนี้ใช่ไหม แล้วก็ตุ่มแมงตุ่ม
ตุ่ม น้ำรั่ว
ตุ่มน้ำรั่ว
อยากจะทำ เขียนสวยๆ
ตามัว
หมด อะไร มีแต่ลบลบโอ้ยทำกันบ้าน
ผิดข้อ
คิดตา
แล้ว
ไหนอ่านดู
มัว มัวเหรออันนี้รู้อะ
อืม
อันนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่
อันนี้
นั่นโอเค นั่นแหละ รออุ โตมีก็ไม่อยากเขียน ดีนะนึกออกในการบ้าน
ไหนตามัว อันนี้ อันนี้ตาตาม
เขียนแรงๆมองไม่เห็น
นี่ไงเขียนแรงแล้ว
อืมมาเลยเร็ว คนแก่ตามัว
คนแก่ตามัว
เนี่ยมัวอยู่เนี่ย
มัว โอเค แล้วก็ บัวมีสีค่ะ
ตลอดในไวเข้า อืม ไวไว อะไรมีแต่ลบลบโอ้ยทำกันบ้าน
ผิดข้อ
คิดต
กันเหรอ เรียนใกล้ๆกันก่อน จิ๊บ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 
เอาแค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ
อย่าอ่านหนังสือให้ฟังอีกนะคะ นี่
อันสุดท้ายอ่ะ
อันนี้ไง
อยากจะทำ เขียนสวยๆ
ตามัว
มัววอรัวไม่ถูก รัว เขียนสวยๆ อ่านที่เขียน โอ้ยเอาคลิปนี้พอกันสำหรับคลิปนี้พออยากจะทำ เขียนสวยๆ
ตามัว แล้วก็ ตามัว มอวัวมัวอุ๊ยเขียนเสร็จแล้วนี่
อันสุดท้ายอ่ะ
อันนี้ไง นี่
อันสุดท้ายอ่ะ
อันนี้ไง
ตลอดในไวเข้า อืม ไวไวบ้าน
แป๊บนึงนะเพื่อนเพื่อนอย่าอ่านหนังสือให้ฟัง
เอาไวไว
อย่าอ่านหนังสือให้ฟังนะ จะได้อย่าอ่านหนังสือ
ข้างบน อะไรมีแต่ลบลบโอ้ยทำกันบ้าน
ผิดข้อ
คิดต่อแค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะไป
อย่าอ่านหนังสือให้ฟังอีกนะคะ
สำหรับคลิปนี้
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรอแป๊บรอ
ทำยังไม่เสร็จเลยสามนาทีไม่เสร็จเลยเพื่อนๆ
รอแป๊บนึงรอกันรอ
ทำกัน
เรียนใกล้ๆกันก่อน จิ๊บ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  แล้วก็
ตุ่มแตกน้ำรั่ว
ตุ่ม เตาอุ้มตุ่ม
น้ำรั่ว
โนอันนี้ใช่ไหม
ใส่ไม่เอก มั่วกับมัว มันมีมัวกับมั่วต้องเอามัวมาใส่
อันนี้
มัวต้องใส่ไม่เอก
อัน
เอาแค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ
อย่าอ่านหนังสือให้ฟังอีกนะคะ เห็นแล้ว
ไหนอ่านดู
มัว มัวเหรอ ข้างบน
แถวแรกยังไม่ได้ทำเลยอู้ อยู่ไหนเลยไป ตัวมีก็ไม่อยากเขียน ดีนะนึกออกในการบ้าน
แล้วก็ บัวมีสีค่ะ
อันสุดท้ายอ่ะ
อันนี้ไง อันนี้รั้ว อันนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่
อันนี้
นั่นโอเค นั่นแหละ รออูยังไม่เสร็จ ไม่งั้นพรุ่งนี้ก็ยุ่งละ เอาอะไรอีก
อันนี้ข้างบน
แถวแรกยังไม่ได้ทำเลยอู้ อยู่ไหนเลยไป ตลอดเลยไปเข้า อืม ไวไว
บ้านมีสีขาว อันนี้ใช่
มีรั้ว
นี่รั้วนี่รั้ว
มีรั้วสีขาวไป สำหรับคลิปนี้
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรอแป๊บรอ
ทำยังไม่เสร็จเลยสามนาทีไม่เสร็จเลยเพื่อนๆ
รอแป๊บนึงรอแป๊บนึงนะเพื่อนเพื่อน
ทำการบ้าน
นะอ่านหนังสือให้ฟัง
เอาไว้ไว้
อย่าอ่านหนังสือให้ฟังนะ จะได้อยากอ่านหนังสือ
ข้างบนยังไม่เสร็จ ไม่งั้นพรุ่งนี้ก็ยุ่งละ เอาอะไรอีก
อันนี้
ววรัวไม่ถูกรั้ว เขียนสวยๆ
บ้านมีสีขาว อันนี้ใช่
มีรั้ว
นี่รั้วนี่รั้ว
มีรั้วสีขาว
แล้วก็ตุ่มแมงตุ้ม
ตุ่ม น้ำรั่ว
ตุ่มน้ำรั่ว ข้างบน
แถวแรกยังไม่ได้ทำเลยอู้ อยู่ไหนเลยไป
แป๊บนึงนะเพื่อนเพื่อน
บ้าน
นะอ่านหนังสือให้ฟัง
เอาไว้ไว้
อย่าอ่านหนังสือให้ฟังนะ จะได้อยากอ่านหนังสือ
ข้างบนอยากจะทำ เขียนสวยๆ
ตามัว
หมด ตัวมีก็ไม่อยากเขียน ดีนะนึกออกในการบ้าน
ข้างบน
แถวแรกยังไม่ได้ทำเลย อู้ อยู่ไหนเลยไป
หา เขียนบัวดีกว่า บัวยังไม่มี โอ้ยเขียนไกลๆ
ใส่ไม่เอก มั่วกับมัว มันมีมัวกับมั่วต้องเอามัวมาใส่
อันนี้
มัวต้องใส่ไม่เอก
อัน
เขียนแรงๆมองไม่เห็น
นี่ไงเขียน
อืมมาเลยเร็ว เขียนแรงๆมองไม่เห็น
นี่ไงเขียน
อืมมาเลยเร็วมาใส่ไม่เอก มั่วกับมัว มันมีมัวกับมั่วต้องเอามัวมาใส่
อันนี้
มัวต้องใส่ไม่เอก
อัน
คนแก่ตามัว
คนแก่ตามัว
เนี่ยมัวอยู่เนี่ย
มัว โอเค